วันนี้ผมมีโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหม่ที่ว่านี้ก็คือผมอยากจะเป็นการช่วยเพื่อนพี่น้องนักกีฬาทุกคนที่กำลังอยากจะพัฒนาทักษะตัวเองในแง่ของการวิเคราะห์ stage การวางแผนหรือการวิเคราะห์การยิงของตัวเอง โดยที่ผมจะให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะส่งคลิปที่ตัวเองแข่งหรือตอนซ้อมก็ได้สัก 2-3 stage เข้ามาทาง แฟนเพจตามลิงก์ในกล่องข้อความด้านล่างหรือสแกน QR Code หรือว่า search ชื่อแฟนเพจตามนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังว่าถ้าเป็นมุมมองของผมเนี่ยมันจะมีอะไรที่ผมจะทำแตกต่างออกไปไหม เป็นการแลกเปลี่ยนไอเดียกันเผื่อทุกคนจะได้มี โจทย์การบ้านหรือเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็มีคลิป จากคุณจาเข้ามาเป็นเจ้าของเพจจา ipsc Action Air Shop ก็สาย Action Air CZ ติดต่อทางนี้ได้เลยนะครับ ก็ส่งมาให้ดูสัก3 stage เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่ม stage แรกเลย โอเค อันนี้รู้สึกจะยิงใน Production Division นะครับ ประเด็นแรกที่ผมเห็นเลยก็คือในจุดเริ่มในจุดนี้มันจะมีเป้าอยู่4เป้าก็คือเป้ากระดาษใบนี้ถัดมาทางซ้ายจะมี popper ตัวหนึ่งอยู่ประมาณช่วงนี้ แล้วก็เป็นเป้าซ้อนกันช่วงนี้มีประกันคั่นกลาง ทีนี้สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า ถ้าสังเกตจังหวะที่ยิงเป้าชุดนี้เสร็จ แล้วจะออกตัวเนี่ยครับ มันเห็นการแบ่งจังหวะชัดเจนคือยิงเสร็จ แล้ว ค่อยกระโดดถีบตัวออกมา ผมมองว่าถ้าจะให้ดีเพื่อที่จะสร้างความต่อเนื่องได้มากกว่านี้ใน stage มันสามารถที่จะเริ่ม เคลื่อนตัวออกมาได้เลยตั้งแต่ขณะที่เรายังยิงไม่เสร็จถ้าลองเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบจุดนี้ยิงเสร็จกระโดด ถีบตัว แต่เราลองเทียบกับจุดนี้ จุดนี้วิ่งเข้ามายิง ปึ้ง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  แล้วน้ำหนักตัวมันก็เทออกมาเลยทันทีแบบ smooth มันไม่ได้มาหยุด กระโดดแล้วถีบอีกทีหนึ่ง นิดหนึ่งถ้าสังเกตดูดีๆจุดนี้ก็เช่นกันยิงหน้าต่างเนี่ยมี3เป้า ยิงเสร็จสังเกตช่วงหัวไหล่ถ้าจะดูการเคลื่อนที่ให้ดูช่วงหัวไหล่ ช่วงหัวไหล่เนี่ย มันก็มีการ เคลื่อนที่เทน้ำหนักไปด้านหน้าอย่างช้าๆปึ๊บปึ๊บ เนี่ย มันไม่ใช่ยิงเสร็จแล้วค่อยกระโดดถีบตัวออกไม่เหมือนกับตอนนี้ เนี่ยยิงเสร็จกระโดดถีบตัวออก แล้ว อีกประเด็นที่ผมว่าการยิงเป้าซ้อนกันชุดนี้ที่มันมีความแตกต่างกันลองสังเกตดูดีๆ อันเนี้ยมันมีแบ่งครึ่งชัดเจน แต่เป้าอื่นไม่เป็น อาจจะมีความตั้งใจที่จะเคลื่อนตัวออกอยู่แล้วแต่พอเกิด ตกใจว่าต้องซ้ำ popper เนี่ยทำให้สิ่งที่คิดไว้ตั้งแต่แรกมันไม่เป็นไปตามนั้น การเคลื่อนที่มันก็เลยมีความชะงักการยิงเป้าคู่นี้ที่ซ้อนกันอยู่มันก็เลยมีจังหวะที่แตกต่างกันออกไปกับชุดอื่นๆใน stage ไม่รู้นะอาจจะหรืออาจจะ เพราะเหตุผลอื่นก็ไม่รู้ละแต่ประเด็นหลักๆก็คือการออกจากจุดยิงตรงนี้แค่นี้เลย สังเกตไหมว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมาก ใช่ครับมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าลองคิดดูว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆหลายๆจุด รวมกันใน stage เนี่ยหรือรวมกันทั้งแมตช์เนี่ย มันมีค่ามหาศาล มันอาจจะเปลี่ยนลำดับเราเลยก็ได้ก็ เอาไปลองประยุกต์ใช้ทำการบ้านดู ประมาณนี้ ไปดูอีก stage หนึ่ง เรามาลองดูเต็มๆกัน ที่ผมเห็น ผมว่ามันก็คล้ายๆกับ stage แรกสังเกตดูดีๆว่า พอยิงเป้าแรกคือเป้าที่อยู่หลัง banner เสร็จ สังเกตช่วงหัวไหล่ มีการเริ่มเคลื่อนที่ออกมาแล้ว แต่จังหวะที่มายิงเป้าที่2หยุดชะงักไป1จังหวะ ทำให้โมเมนตัมที่เราสร้างมาที่เราจะเคลื่อนที่ออกเนี่ย มันหยุดชะงักไป แล้วมันกลายเป็นว่าเราต้องสร้างโมเมนตัมที่จะออกตัวใหม่อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ ลองดูความเร็วปกติ สังเกตไหมว่ามันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ แบบถ่ายน้ำหนักตัวออกมาแล้วอ่ะแต่ไปหยุดมัน มาถึงตรงนี้เป้าสองเป้าเนี่ย ในความรู้สึกผมเนี่ยมันเป็นระยะที่มันไม่ได้ไกลมาก มันสามารถที่จะเข้ายิงสองเป้าเนี่ยได้รุนแรงกว่านี้ นิดนึง เพราะว่าเราเคลื่อนที่มาแล้วตรงนี้หยุดโมเมนตัมทุกอย่างอีกแล้ว ยืนนิ่งเพื่อจะยิงสองเป้านี้แล้วสร้างโมเมนตัมเพื่อออกตัวใหม่อีกทีหนึ่ง ตรงเนี้ยผมว่าเยอะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ผมสังเกตว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมี กรอบ ความคิด ที่ครอบอยู่นิดนึงในการยิงเป้าที่มีตัวประกันบังหน้า เราจะต้องยิงช้าลง ก็คือต้องเล็งมากขึ้นเพื่อไม่ให้ ยิงโดนประกัน แต่ผมอยากให้ลองทำความเข้าใจใหม่ว่า เราจะยิงเร็วหรือช้าในเป้าที่ไม่ว่าเป้าจะยากหรือง่าย ถ้าตาเราเห็นในสิ่งที่เราควรจะเห็น ก็ยิงได้เลย เราไม่จำเป็นต้องช้า การที่เรายิงเป้าที่มีประกันหรือเป้าระยะไกลหรือเป้าที่ยากเนี่ย แล้วเรายิงช้าลงเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือการที่เรา ต้องเห็นในสิ่งที่เราควรจะเห็นมากขึ้น มันเลยทำให้การยิงมันช้าลง แต่ถ้าเราเห็นในสิ่งที่เราควรจะเห็นแล้ว เราก็สามารถยิงได้เร็วก็ได้ ไม่จำเป็นต้องช้า มันก็จะเท่ากับว่าตรงเนี้ยอาจจะเสียเวลาไปอีกประมาณสัก อะไรล่ะ ครึ่งวิ ก็ได้ เพราะฉะนั้นรวมๆกันแล้วก็ ครึ่งวิกว่าเนี่ยมันก็เริ่มมีค่าขึ้นมาแล้ว ส่วนข้างในตรงนี้ โอเค ไม่มีอะไรมาก หันตัวได้วางขาก็ โอเค ตรงนี้ต้องเปลี่ยนแม็ก ไม่มีอะไรที่เป็นประเด็นสำคัญเท่าไหร่ ไปดูอีกสัก stage หนึ่ง อ่ะ ลองดูเต็มๆ อันนี้ ประเด็นเดิมๆ แต่นี่จะมีเรื่องของ การเรียงลำดับเป้าในการยิงที่จุดเริ่มนี่แหละ จุดเริ่มตรงเนี้ยจะมีเป้าที่ต้องยิงอยู่3เป้า ก็คือ เดี๋ยวนะให้เห็น มันจะมีเป้ากระดาษใบนี้ที่อยู่หลังฉากสีเขียว จะมี popper เป้าเหล็กตรงนี้1อัน และเป้ากระดาษใบนี้ อันเนี้ยคือยิงจากขวามาซ้ายยิงจากนอกเข้าใน แล้วก็ take ตัวออกมาเพื่อมายิงที่เหลือทางฝั่งซ้าย แต่ถ้าเป็นผม ผมอาจจะลำดับเป้าใหม่ ก็คือผมอาจจะ ยิงเป้า ที่อยู่ด้านในก่อน คือเป้านี้ แล้วก็มายิง popper ตัวนี้ แล้วก็เป็นกระดาษตัวนี้ใบสุดท้าย แล้วผมก็จะใช้วิธีการ เคลื่อนที่ออก เดินถอยออกมา เดินถอยออกมาเพื่อ ที่ผมจะมายิงเป้ากระดาษใบนี้ต่อ คือถ้าเราถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย มันจะเท่ากับว่าเราสามารถที่จะหัน ยิงเป้าใบนี้เสร็จปุ๊บเราหันมาเราจะยิงต่อได้เลย โดยที่เราจะไม่ต้องลดปืนเลย เราจะพร้อมยิงก่อน พร้อมยิงก่อนก็คือยิงได้ก่อน ยิงได้ก่อนก็ยิงเสร็จก่อน นะประมาณนั้น ก็เนี่ยเราก็จะมีโจทย์การบ้านและว่าเรา จะซ้อมอะไรแต่คือผมก็ต้องเล่าว่าอย่างนี้คือเวลา เรามอง stage เราวิเคราะห์แผนออกมาแล้วเนี่ย เราวิเคราะห์ไว้ได้ละเอียดแล้ว เรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรตรงไหนตรงไหนเดินตรงไหนถอยตรงไหนก้าว เวลายิงจริงเนี่ย บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ออกมาเหมือนกับที่คิด 100% ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าประเด็นที่สำคัญกว่าก็คือเราก็ควรจะสามารถที่จะ วิเคราะห์ตัวเองได้แบบแข่งเสร็จแล้วกลับมาดูคลิปตัวเองว่า ที่เรายิงไปเนี่ย เรามีอะไรที่เราทำไม่ได้เหมือนที่คิดหรือเปล่ามีจุดไหนที่เราต้องซ้อมเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปตั้งโจทย์เราก็จะ มีจุดที่เราโฟกัสว่าเราต้องซ้อมอะไรก็วันนี้ก็เท่านี้ ส่วนเดี๋ยวข้างหน้าจะมีอะไรให้ดูก็ติดตามต่อไปครับผม